สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Waewaew Channel ค่ะ
ไอ้เปิดให้เบิ่งครับ
วันนี้แววแววจะพาทุกคนนะคะ ไปกินทุเรียนหมอนทองจากจันทบุรีค่ะ
แค่นี้ ห้อยหมอนครับ
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า มันมีเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทุก
ค่ะช่วงนี้นะคะ ทุเรียนที่ขายที่บ้านของเรานะคะ ที่ศรีสะเกษก็คือทุเรียนหมอนทองที่รับซื้อมาจากจันทบุรีอีกทีนึงเนาะก็ราคาอยู่ที่โลละ140 บาทนะคะ
บอกใส่
โอ้
เออ
เอาคือเพิ่นว่า
เอาสุกแดงสุก มันคือบ่แตกคือมันเหนียว น้ำสุกเลย
อันนี้โล 7 ขีดซุป
ทั้งนี้ครับ
เท่าไหร่จะโล
โล7 ขีด
รู้ครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะทุเรียนภูเขาไฟ
พอดีเหรอ
แกะเลยเนาะ
ของเราก็ยังไม่ออกเนาะพี่คนขายบอกว่าภูเขาไฟของศรีสะเกษเราจะออกอีกทีนึงนะคะ
บ่มีหยังเฮ็ดก็ถ่ายคลิปแหล้วเนาะ
ในวันที่ 17 พฤษภาคมเนี่ยค่ะ
ทุเรียนหมอนทอง
ภูเขาไฟจะออกแล้วเนาะ
นี่เรา
พี่เขาบอกว่าราคาก็ประมาณใกล้ๆเคียงกัน เดี๋ยววันที่ 17 นะคะ หรือว่าหลังจากนั้นนี่แหละ เราจะมากินทุเรียนภูเขาไฟบ้านเรา
หมอนทองจังหวัดใดคะนี่
นี่เป็นของจันทร์
อีกรอบหนึ่งวันนี้เรากินทุเรียนจันทบุรีก่อน
จันทบุรี
ขี่รถ
ถุงกับบ่มี เอาถุงเบอร์หน่อยเห็นไหม
2 โล 2 โลอะไรต้นขีดหนึ่งหรือ2
1 ขีด
ขีด
โอ้นิดๆก็ถึงขีด
แกงกูปาดเคยปาดนั่นโดน
เจ๊ป้าน้ำเลยเด้อ
ไม่เอาแต่เนื้อที่กันมันบอก
ไปปวด
2 โลขีดหนึ่งครับตัวนี้
ทุเรียนเลยจ้าทุเรียนหมอนทอง
อันนี้294นะครับ
90บ่ได้ใครเนี่ยแต่บ่มามีหยังเนาะ
ได้
แต่ของ มันถึงอาพอขาแต่มัน ไก่
นี
ภูใหญ่ๆเล่ยนะคะหมอนทองจันทบุรี
ทุเรียนได้มาแล้วครับภูใหญ่ๆเลยเนี่ยนะคะเพื่อนๆมาทานทุเรียนด้วยกันนะคะ
รอวันที่หลังวันที่ 15นะครับ
ก็
ประมาณวันที่17 18นี่ของศรีสะเกษมา
ภูเขาไฟเหรอคะ
ใช่ครับ
กินภูเขาดำไปก่อน
<laughs>
ภูเขาไฟก็แพงโพด เจ้าบ้านก็
กับ บ่ ถ้าของไอ้จันราคานี่ก็ ของศรีสะเกษก็สิอยู่ราคานี่เหมือนกันนะครับอยู่ครับอยู่ราคานี่แหละ
ศรีสะเกษบ่แพงกว่าบ่คะ
แพงกว่า
แพงกว่า10 ถึง
โลเจ็ดขีด
20 บาทเนี่ย
จ้า เออมันเป็นตัวไหน
238
บอก ก็แปดบาทโลนี้ไปอย่าง
นี่เนื้อฉ่ำๆเลย
เนาะ
เดี๋ยวหลังวันที่17นะคะเราจะมาซื้อทุเรียนภูเขาไฟอีกรอบหนึ่ง แม่แป๊บนึงเด้อ
แม่กินเองอันนี้
เอาเลยครับ
ชิมเลยค่ะ
ทำไมพ่อเที่ยงครับ ซีมเนาะ
ไหนชิมหน่อยอร่อยไหม นี
แค่เบิ่งอยู่ปกติเห็นเราไหน
่ เอ้ยเป็นยังไงคะทุเรียนจันทร์
อร่อย
อร่อยเนาะ
เหนียวนุ่มดีครับ
ขึ้นชื่อว่าทุเรียนนี่
สัมผัสอันเจ้าของอยู่ติ
โอ้ยวันที่17สิมาไหมเอาไปลองก่อนนะนี่
ภูเขาไฟ
คะ
ขายดีบ่ก็ว่า
รอภูเขาไฟก่อน
ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
แล้วภูเขาไฟมาจะมาอีก
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนไปกินอะไรกันนะคะก็
นี่ 290 นะครับ
เมื่อแล้วมันพอ
อย่าลืมมารับชมกันสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
โอ้
มีคนเรากินก็มีตัวนี้ โอ้ อารมณ์ใจลักษณะว่ะ บ่แก้วเบิด
แค่ออกเสียง
ตัวนั้น มันบ่นี่ หน่อยๆ
ทุเรียน
เอ้ยไปล้างมือไปเอาแอลกอฮอล์
หมอนทอง
หนูหลับแล้ว
มาก่อนเอาแอลกอฮอล์มาแม่สิถู
จูกินหน่อยให้จูกินทุเรียนโชว์หน่อย มา มาอ่ะเทจูมา
นั่นๆมันเหยียบไก่เนี่ยแล้วไปกินไปหัวหนึง
อ่ะเทจูไหนดูเทจูกินเลยครับ
อ้าว
โอเค
ไปหัวหนึ่ง
กินไปเรื่อยๆเลยเป็นยังไง
ยาย
ไหนอ่ะอ่ะ
เอาเดี๋ยวไปพอ อย่าบาย
สาย
ผู้ใดจังไหนผู้ใดไหนก็พอเอ้านี่อันนี้ไปพอ เดี๋ยวกันจีก็ยังว่าอย่าบายห่วย
เคนจิกินไม่เป็น
เยอะกินมั้ง
โอ้ย อันนี้ไปพอ